มาวันนี้พามาชมการทำงานการเขียนลายไม้นะฮะในโทนของสักทองนะครับ ตัวนี้ภาพตัวอย่างวิดีโออาจจะเป็นเพี้ยนหน่อยนะครับ เพราะว่า ถ่ายเมื่อตอน 5:30 เกือบ 6 โมงเย็นนะฮะ ด้านค่าแสงนี่ก็ตั้งค่ายากมากก็คือมันไม่ตรงกับงานจริงนะฮะงานจริงจะออก เหลืองทองนะฮะแต่ถ่ายภาพมาได้สีน้ำตาล แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่า ให้ชมเป็นวิทยาทานกันนะครับกับหลักสูตรการเขียนลายไม้ความละเอียดสูงโดยอาจารย์ต๋อมลายไม้ฟรีแฮนด์ค่ายสีลายไม้ฟรีแฮนด์นะครับ งานตัวนี้ผมใช้สี น้ำตาล2เหลือง สักทองและสีดำนิดหน่อยนะครับ ชิ้นงาน3เมตร20คูณ40เซนติเมตรนะฮะ เป็นยิปซัมบอร์ดนะตัดมางานนี้โดยเฉพาะเหมาะกับงานไม้สักแบบนี้ ขั้นตอนการทำงานนะผมลงด้วยสี เหลืองสักทองลงไปก่อนนะฮะตามด้วยสี น้ำตาล2นะ จะพยายามอธิบายช้าๆนะครับ แต่ว่าวิดีโอเนี่ยช้าไม่ได้เพราะว่าต้องให้มันกระชับ สีน้ำตาล2ทำหน้าที่สร้างลายนะครับสีเหลืองสักทองทำหน้าที่คุมโทนไม้โดยรวมนะครับ สังเกตที่ชิ้นงานนะ ผมกรีดลาย ตัวนี้ ใช้หลักการในการออกแบบขั้นพื้นฐานนะฮะสำหรับลูกศิษย์ที่ลงคอร์สเรียนนะฮะที่ซื้อคอร์สเรียนกับเราเนี่ยจะรู้ว่า มันต้องแบ่งหน้าไม้ยังไงจะไม่ให้งาน มั่วไม่ให้งานรกรุงรังนะฮะเป็นการหลักการใช้ จิตวิทยาหลักการใช้ free space นะฮะเป็นหลักการออกแบบของฝรั่งนำมาใช้กับงานพวกนี้ได้ครับ ตัวนี้ถ้าจะนำไปใช้งานจริงนะฮะเหมาะสำหรับ โต๊ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวหย่อนขาประมาณนั้นนะครับขนาดเท่ากันเลยฮะ หน้ากว้าง40ยาว3เมตรกว่าๆเนี่ยประมาณนี้แหละนะฮะ ตัวนี้หนา5มิลลิเมตร นะฮะถ้าจะใช้งานจริงนี่ก็ ใช้ได้นะตั้ง support มารองรับแค่นั้นล่ะไม่ยาก สังเกตที่ชิ้นงานนะผมเขียนแล้วปุ๊บตอนนี้ก็ เพิ่ม ความเข้มข้นนิดหน่อยเพิ่มมิตินะฮะ สร้างตาไม้ไว้คร่าวๆนะครับ โทนสีสักทองนี่จะเขียนง่ายกว่าโทนสีอื่นนะ ตาม ความเข้าใจตามความคิดของผมนะครับ เพราะว่า ใช้สีในปริมาณน้อยฮะ ไม่จำเป็นต้องใช้เยอะนะฮะชิ้นงานตัวนี้ผม ลองพื้นไว้เนี่ยตอนแรกไม่ได้จะเอาทำสักทองนะ จะทำไม้อย่างอื่น นะครับดังนั้นโทนมันก็เลยไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ แต่ก็แก้ไขได้ด้วยการเพิ่มน้ำตาล2เข้าไปนะฮะก็จะได้สักทอง ในหน้าไม้ที่แก่จัด หน้าไม้จะโหดๆหน่อยนะครับ การทำงานตัวนี้ใช้ AT Indy ขนาด3นิ้ว นะฮะ แปลง AT Indy 3นิ้วพู่กันสง่ามายุระ เบอร์8นะฮะ ปลายตัดนะครับ ข้อแนะนำถ้าใช้ของสง่าเนี่ยมันทำมาจากขนหูของวัวนะครับดังนั้น เวลาเราเขียนด้วยน้ำมันสนหรือทินเนอร์ ต้องล้างก่อนเก็บนะครับ มันก็เหมือนผมคนเนี่ยนะฮะถ้าโดนสารเคมีโดน นั่นโดนนี่หน่อยก็จะแข็งกระด้างนะครับ ล้างแล้วก็ ผ้าซับแห้งๆก็เก็บ จะยืดอายุการใช้งานแต่ถ้าเป็นขนแปรงของ AT Indy เนี่ยไม่มีปัญหาเพราะว่าเป็นขนเคมีขนสังเคราะห์นะครับอันนี้แช่สารเคมีได้ ไม่หยิกไม่งออยู่แล้ว สังเกตที่ชิ้นงานนะผมเติมมิติไป2รอบแล้ว รอจังหวะนิดนึงตอนนี้ไปเปิดพัดลมละ เพื่อที่จะให้มันแห้งเร็วขึ้นนะครับจะได้ไปเทคนิคอื่น ได้สะดวก ตรงไหนที่ลายมันยังไม่ชัดเจนก็เพิ่มเข้าไปนะครับด้วยการใช้พู่กันเบอร์เล็กนะฮะ ปลายตัดเบอร์8เพิ่มเข้าไป ปัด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 เขียนเขียนปัดปัดเขียนเขียน อันนี้ต้องขออภัยที่ต้อง ยืนบังกล้องนะครับเพราะว่า ลายไม้ฝั่งนี้จะเขียนถนัดกว่าก็เลยต้องหันหลังให้กล้อง แต่ก็ สังเกตที่มือฮะ จืด สำหรับท่านที่สนใจนะฮะคอร์ส การ เรียน การเพ้นลายไม้ความละเอียดสูงนะฮะที่ศูนย์อบรมบางใหญ่นะครับทักมาครับผม รับรองว่า สุดจริงๆนะ รับรองว่าทำถึงนะ <laughs> นะครับสมัยนี้จะใช้คำว่าทำถึง ทำถึงจริงๆฮะท่านอยากได้ลายไม้สักอยากได้ลายไม้สน ลายไม้แดง ลายพยุงอะไรก็ทักมาก่อนได้ เราจะได้เน้นให้ หรือ ทำงานเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์นะฮะเกี่ยวกับออกแบบภายในฮะมีไม้เดิมอยู่แล้วไม้ลามิเนตไม้วิทยาศาสตร์นะ engineer wood อะไรเงี้ยนะฮะ สามารถที่จะ ถ่ายภาพนะถ่ายภาพชิ้นงานหน้างานของท่านคร่าวๆให้สีตรงที่สุด ส่งมาให้เราก่อนการอบรมได้นะให้เราแกะโทนให้ ว่าต้องทำยังไงว่าเทคนิคตรงนี้เขียนลายแบบนี้ต้องเขียนยังไงใช้แปรงอะไร มีสารเคมีอะไรประกอบไหมอย่างเงี้ยนะฮะเช่นพวกไม้ลามิเนตเนี่ยเราก็จะเขียนด้วยสีแค่สีเดียว นะครับแต่ว่าในขั้นตอนการสร้างเงาเนี่ยก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่ง นะฮะ ไม้แท้ไม้เทียมเนี่ยจะใช้เทคนิคคนละอย่างกัน ก็ลองทักมาฮะ ทำไม่ได้ทำไม่เหมือนไม่ตรงปกจกตารับเงินคืนเต็มจำนวนนะครับการันตีความสมจริงระดับ hyper realistic นะครับ ต่อครับสำหรับชิ้นงานตัวนี้เป็นการ paint เป็นการ paint แบบ realistic ธรรมดานะยังไม่ใช่การ paint ที่สร้างเนื้อไม้อะไรนะครับ แค่เน้นมิติให้ดูสมจริง ขึ้นมา ดูกันยาวๆ สังเกตที่ชิ้นงาน รอให้หมาดแล้วก็ไปขั้นตอนถัดไป สีของเราเนี่ย จะเริ่มแห้งตั้งแต่นาทีที่ 45 เป็นต้นไปนะครับดังนั้นหลังการเขียนเสร็จเนี่ย ประมาณ 1-3 ชั่วโมงเนี่ยหยิบจับชิ้นงานได้ไม่ติดมือแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะนอกบ้านในบ้าน ไม่ต้องห่วงว่าเขียนเสร็จแล้วจะเข้าบ้านไม่ได้นะฮะ ถ้าเป็นงานเร่งด่วนงานที่ต้องใช้พื้นที่ด่วนหรือปิดพื้นที่ไม่ได้เนี่ยทักมานะครับ เดี๋ยวเราแนะนำให้ว่าใช้สารเคมีตัวนั้นตัวนี้ในกรณีเร่งด่วน ก็ใช้ทดแทนได้แต่ว่า ราคาก็อาจจะสูงขึ้นนะฮะอย่างเช่นท่านไปรับงานร้านอาหารญี่ปุ่น ที่มันไม่สามารถที่จะ ปิดร้านได้ สมมุติว่าด้านล่างเปิดด้านบน ทำการซ่อมแซม ทำการเขียนลายไม้ อย่างเงี้ยนะฮะผมก็มีสารเคมีพิเศษให้ จบงานไวจบงานได้นะฮะโดยที่ไม่รบกวนลูกค้า ไม่มีกลิ่นรบกวน นะมีใช้กับสีของเราเนี่ยนะ ถักมา กรีดด้านข้างของไม้เอาให้คมๆ ชิ้นงานตัวนี้ผมจะไม่เติมเสี้ยนนะครับเพราะว่าอยากโชว์ลายแบบจัดๆไว้ให้ลูกค้าที่มา เรียนลายไม้จะได้เห็นว่าหลังจากที่เราเขียนเสร็จเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมจะ ไม่เติมเสี้ยนแค่เติมมิติ อย่างเดียวไม่เคลือบนะครับเอามาให้ลูกศิษย์ดู จะประมาณนี้นะครับ ถ่ายยากมากครับ ชิ้นงานจริงเนี่ย มันเป็นโทนเหลืองนะเนาะ ปกติแล้วโทนเหลืองนี่ถ่ายยากมากนะครับสีมันจะเพี้ยน ชิ้นงานของจริงหน้างานจริงเนี่ยเป็นสีเหลืองทอง แต่ว่าในวิดีโอเป็นน้ำตาล น้ำตาลส้มน้ำตาลทองนะ ก็จะแตกต่างกัน สังเกตที่ชิ้นงานครับตอนนี้ผมเก็บ ขอบด้านล่างด้านข้างนะฮะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งในการทำงานก็คืออย่าปล่อยให้สีด้านบนแห้งแล้วค่อยไปเก็บนะครับเก็บไปพร้อมๆกัน เก็บงานด้านข้างด้านล่างไปพร้อมๆกับด้านบนนะครับไม่งั้นถ้าด้านบนมันเริ่มแห้งเริ่มหมาดละ ถ้าเราไปเก็บด้านข้างเนี่ยสีมันจะแลบขึ้นมาด้านบนแล้วมันจะทำงานยากนะครับ จะทำให้หน้าไม้เรา เสียหายได้นะ ก็จะได้งานประมาณนี้นะครับ ฝากอีกรอบนะฮะสำหรับท่านที่สนใจคอร์สการ อบรมการเขียนลายไม้ลายหินนะฮะความละเอียดสูงนะ ค่ายเราเน้นความละเอียดสูงสวยคมสมจริงด้วยสีลายไม้ฟรีแฮนด์นะครับ ตรงปกไม่จกตาไม่การ์ตูนนะต้องมาลองนะ อย่าเพิ่งเชื่อ คำคนอื่นถ้ายังไม่ได้ลองนะครับ ประมาณนี้นะฮะชิ้นงานจริงเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลทองนะออกเหลืองๆหน่อย นะฮะอาจารย์ต๋อมลายไม้ฟรีแฮนด์นะขอบคุณทุกท่านที่ให้การรับชมครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ